สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีคำถามทางรัฐศาสตร์จะมาถามทุกคนกันว่าทุกคนเคยสังเกตกันไหมครับว่าประเทศที่มีระบบการปกครองแบบสังคมนิยมนะครับผมโดยเฉพาะประเทศคอมมิวนิสต์ต่างๆเนี่ยทำไมนะครับผมถึงตั้งชื่อนะครับผมแล้วมีคำว่าประชาธิปไตยหรือ Democratic อยู่ในชื่อของประเทศตัวเองยกตัวอย่างนะครับเกาหลีเหนือหรือ Democratic People's Republic of Korea หรืออย่างประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างสปป.ลาวนะครับผมหรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวภาษาอังกฤษเนี่ยคือ Lao People's Democratic Republic หรืออย่างอีกประเทศหนึ่งเนี่ยคือเวียดนามในสมัยที่ยังเป็นเวียดนามเหนืออยู่นะครับผมประเทศชื่อเต็มๆเนี่ยมีชื่อว่า Democratic Republic of Vietnam หรือว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนามแล้วก็มีอีกหลายๆประเทศเลยนะครับที่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์แล้วก็เอาชื่อประชาธิปไตยเข้ามาใส่เนี่ยมันเพราะอะไรกันเหตุผลเนี่ยนะครับผมได้ถูกวิเคราะห์มาโดยนักประวัติศาสตร์และก็อาจารย์หลายท่านเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปอ่านมานะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังแบบคร่าวๆนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะว่าอันนี้เนี่ยเป็นบทวิเคราะห์นะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยมาเริ่มกันด้วยการเข้าใจรากฐานของความหมายของคำศัพท์คำว่าคอมมิวนิสต์และคำว่า democracy กันก่อนหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่านะครับผมโอ้โหคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยมก็ตามเนี่ยมีความแตกต่างคนละขั้วกับประชาธิปไตยเลยถูกไหมครับยิ่งในยุคสงครามเย็นเนี่ยนะครับผมยิ่งเป็นอีเวนท์ที่ทำให้เราเนี่ยเห็นกำแพงของคำสองคำนี้เห็นกำแพงของอุดมการณ์สองอุดมการณ์นี้มากขึ้นว่าโอ้โหต่างฝ่ายเนี่ยต่างมองว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นศัตรูกันอย่างชัดเจนซึ่งถ้ามามองกันที่ตัวของ identity นะครับผมตัวของลักษณะสองอุดมการณ์นี้เนี่ยจากที่เราเรียนมาเนี่ยมันก็แตกต่างกันนี่ถูกไหมประชาธิปไตยเนี่ยจะเน้นเรื่องเสรีภาพทางความคิดเสรีทุนนิยมการเป็นเจ้าของทรัพย์สินเป็นเจ้าของที่ดินได้และอื่นๆอีกมากมายส่วนคอมมิวนิสต์เนี่ยโอ้โหทุกคนเนี่ยต้องเท่าเทียมกันในแง่ของสิทธิในแง่ของทรัพย์สินเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็น collectivism ก็ดูแตกต่างกันนี่ถูกไหมแต่ว่านะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดกันถึงตัว political ideology หรือว่าอุดมการณ์ทางการเมืองนะไม่พูดถึงระบอบเศรษฐกิจเนี่ยจริงๆประชาธิปไตยและคอมมิวนิสต์อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเฮ้ยหลายคนเนี่ยอาจจะงงแล้วมันจะฝั่งเดียวกันได้ยังไงล่ะคือมันแบบนี้ครับถ้าเกิดเรามาดูกันที่ political spectrum หรือภาษาไทยถ้าแปลง่ายๆเนี่ยมันคือเฉดทางการเมืองมันไม่ได้มีแค่คำว่าคอมมิวนิสต์กับประชาธิปไตยหรอกนะครับจริงๆเนี่ยมันยังมีเฉดอีกมากมายเลยอธิบายแบบเข้าใจง่ายที่สุดเลยนะครับดูที่รูปนี้ในสีฟ้าที่เราเห็นตรงกลางเนี่ยนะครับเราจะสามารถพูดได้ว่าอันนี้เนี่ยคือประชาธิปไตยซึ่งประชาธิปไตยเองเนี่ยก็จะมีนะครับผมเอ็นเอียงไปทางฝั่งซ้ายทางการเมืองซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะออกไปในแนวของสังคมนิยมแต่ก็ยังมีลักษณะหลายอย่างที่ยังเป็นความประชาธิปไตยอยู่ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเสรีภาพทางความคิดสิทธิเสรีภาพทางการเมืองการโหวตต่างๆเนี่ยนะครับผมยังทำให้เป็นประชาธิปไตยอยู่ถูกไหมแต่ว่านโยบายหลายๆอย่างเนี่ยนะครับผมอาจจะเน้นไปทางฐานพีระมิดรากหญ้า มากกว่าสีน้ำเงินทางฝั่งขวา หมายถึงยังไงนะครับผมนโยบายหลายอย่างของเขาเนี่ยอาจจะเป็นประชานิยม มีการกระจายนะครับผมความเจริญจากคนรวยเนี่ยมาสู่คนจนมากขึ้น สร้างความเสมอภาคในสังคมนะครับผมอ่ะฟังดูดีเลยถูกไหมครับทุกคน อันนี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆนะครับผมจะเป็นประชาธิปไตยแบบเอนไปทางฝั่งซ้าย แต่ถ้าเกิดมันออกกราฟไปมากกว่านี้ล่ะ ถ้ามันซ้ายไปยิ่งกว่านี้เรื่อยๆ เฮ้ยสิทธิ์หลายอย่างเนี่ยอาจจะดึงมาจากนายทุนมากเกินไป อาจจะมีกฎหมายที่สุดโต่งมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงเอ้ามีกฎหมายนึงออกมาว่า ตระกูลหนึ่งเนี่ยห้ามมีที่ดินที่ดินเกินเท่านี้ ต้องทำการมอบคืนให้กับรัฐสมมุตินะ อันนี้ว่าเป็นกฎหมายสมมุติขึ้นมา เมื่อรัฐหรือผู้มีอำนาจนะครับผมเริ่มออกกฎหมายแบบนี้ออกมาเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าใช้อำนาจในทางที่ผิดในการไปเบียดเบียนสิทธิ์ของคนอื่น ซึ่งในกรณีนี้นี่ก็คือพวกคนรวยหรือพวกนายทุน อันนี้เนี่ยมันจะออกไปทาง extreme left wing หรือว่าซ้ายจัดนะครับผมทำให้มันเป็นหนทางไปสู่คอมมิวนิสต์ตามที่พวกเราเข้าใจกันนั่นเอง ซึ่งส่วนมากเนี่ยนะครับผมการที่ประเทศประเทศหนึ่งจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์ได้เนี่ยแทบจะกว่า 90%เลยเนี่ยนะครับผมมันเกิดจากการปฏิวัติขึ้นมานะครับทำให้เรียกได้ว่าผู้นำที่มาจากการปฏิวัติส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้นำเผด็จการอยู่แล้วนะครับผมซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่าเผด็จการเนี่ยหลายคนอาจจะฟังดูแย่นะแต่ว่ามันไม่ใช่คำที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นมานะครับผมมันเป็นคำที่มีมาตั้งแต่ยุคโรมันแล้วเผด็จการในยุคโรมันเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับผู้นำรัฐที่มีอำนาจมากที่สุด แต่ว่าพอมาในปัจจุบันเนี่ยคำว่าเผด็จการมันอาจจะฟังดูรุนแรงนะครับผมโอ้โหดูแบบทรราชอะแต่จริงๆคำของมันเนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมก็เป็นเพียงเหมือนบทบาททางการเมืองอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็คงพอจะเห็นภาพกันแล้วถูกไหมครับอธิบายง่ายๆอีกทีหนึ่งเนี่ยคือสังคมนิยมแบบพอประมาณแบบกำลังดีมีสิทธิเสรีภาพเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยได้ยกตัวอย่างเช่น พวกประเทศแถบสแกนดิเนเวียฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยที่มีการเก็บภาษีคนรวยที่แพง เก็บภาษีคนที่ไม่มีเงินเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็เอาเงินจากคนรวยตรงนั้นเนี่ยมาทำเป็น welfare เป็นสวัสดิการจากรัฐชั้นหนึ่งเลยอะไรแบบนี้ แต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยนะครับผมก็คือโอเค รัฐจัดการทุกอย่าง มึงไม่ต้องมีสิทธิ์มีเสรีภาพมีเสียงอะไร เชื่อมั่นในรัฐนะครับผมรัฐจะเป็นคนแจกจ่ายความรวย รัฐจะเป็นคนแจกจ่ายทรัพย์สินให้เอง ก็จะเป็นระบอบสังคมนิยมแบบมาร์กซิสเลนินิสหรือว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือคอมมิวนิสต์อย่างที่เรารู้จักกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเข้าใจกันอย่างคร่าวๆแล้วว่าโอเค ไอ้คำสองคำนี้เนี่ยถ้าเกิดจริง ๆ แล้วเรามองด้วย ความหมายทางการเมืองเนี่ยมันแตกต่างแต่มันก็เรียกได้ว่าอยู่ในฝั่งซ้ายเหมือนกัน และอย่างนี้หลายคนอาจจะสงสัยต่อว่าฝั่งขวาคืออะไรล่ะถ้าอย่างนั้น ฝั่งขวาเนี่ยนะครับผมก็ยกตัวอย่างเป็นพรรคเป็นประเทศดีกว่า ถ้าประชาธิปไตยและออกไปทางขวาหน่อยนะครับผมเราเนี่ยอาจจะสามารถมองว่าพรรคริพับลิกันของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีแนวคิดที่ค่อนข้างจะขวากว่าเดโมแครตในหลาย ๆ เรื่องเลย ยกตัวอย่างพวกนโยบายที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมต่าง ๆ เนี่ยส่วนมากพวกรัฐบาลฝั่งขวาเนี่ยจะไม่ค่อยทำกันนะครับเพราะผู้สนับสนุนพรรคฝั่งขวาเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์นะครับผมจากนโยบายปัจจุบันอยู่แล้ว ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นคนชั้นกลางหรือไม่ก็คนที่รวยกว่าเพราะคิดว่าทุกอย่างมันดีอยู่แล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรต้องเปลี่ยนเลยไม่เห็นมีอะไรต้องปรับ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้แย่เสมอไปนะครับผมเราต้องดูเป็นเคสเคสไป เพราะบางทีการเปลี่ยนมากเกินเปลี่ยนฉับไวเกินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อการเมืองต่อสังคมเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดนะครับผมขวาจัดแบบสุดๆเลยเนี่ยตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคืออะไร คือพรรคนาซีนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมในช่อง History World เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่านาซีเยอรมนีเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายนะครับ อันนั้นเนี่ยเป็นตัวอย่างที่เราจะเรียกได้ว่าเป็น extreme right wing อาจจะเป็นเรื่องของชาตินิยมสุดโต่งเหยียดผิวเหยียดเชื้อชาติ กลุ่มคนของฉันเก่งกว่า กลุ่มคนของฉันฉลาดกว่า กลุ่มคนของฉันดีกว่า แล้วก็ยกกลุ่มของตัวเองเนี่ยให้อยู่เหนือนะครับผมคนอื่น อันนี้เนี่ยคือตัวอย่างนะครับผมที่เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าขวาจัดเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งในนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าทุกอย่างทุก trait เนี่ยนะครับผมไม่ใช่ว่ารัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งเนี่ยโอ้จะเอาที่ตั้งของตัวเองเนี่ยอยู่จุดนี้เป๊ะๆบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะมีนโยบายที่ขวาบ้างซ้ายบ้างเรื่องการนโยบายเศรษฐกิจที่อาจจะมีความสังคมนิยมกว่าเดิม หรือว่าอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย อาจจะเป็น conservative จัดๆอะไรอย่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมมันเป็นการผสมผสานกันดีกว่า ของรัฐบาลหนึ่งที่จะปกครอง ยกตัวอย่างอย่างจีนเนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะถกเถียงกันแล้วว่าจีนเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์หรือเป็นประชาธิปไตยต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นในแง่ของการปกครองเนี่ยจีนเป็นคอมมิวนิสต์นะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้หลักมาร์กซิสเลนินิสต์หรือแม้กระทั่งเหมาอิซึมอีกแล้วนะครับผมในเรื่องของเศรษฐกิจ เรียกได้ว่าเศรษฐกิจของพวกเขาเนี่ยมีความเสรีกว่าประเทศประชาธิปไตยในหลาย ๆ ประเทศเลยนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน ทีนี้เนี่ยก็กลับมาสู่คำถามเรานะครับโอ้โหอารัมภบทไปซะนานเลยแต่ผมเชื่อว่าอันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์จริงๆนะเรื่องนี้เพราะตอนนี้เนี่ยทุกคนเข้าใจแล้วว่าอุดมการณ์ทางการเมืองมันไม่ได้มีแค่2อย่างแต่มันมีจุดยืนได้หลายที่มากๆประชาธิปไตยเนี่ยก็สามารถเป็นฝั่งซ้ายได้เหมือนกันซึ่งก็จะอยู่ฝั่งเดียวกับคอมมิวนิสต์แต่คอมมิวนิสต์เนี่ยจะซ้ายจัดซึ่งการตั้งชื่อประเทศเนี่ยมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนนะครับเรียกได้ว่าใครที่ยึดอำนาจมาได้อยากจะตั้งชื่อสถาปนาประเทศของตัวเองว่าอะไรก็ตั้งไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนักปฏิวัติสังคมนิยมจากประเทศต่างๆเนี่ยจึงนิยมนะครับผมตั้งชื่อให้มีคำว่า Democratic People's Socialist และก็ต่อท้ายด้วย Republic นะครับผมซึ่งเป็นสาธารณรัฐไอ้คำที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีความหมายเชิงด้านซ้ายเหมือนกันและนักวิชาการเนี่ยเขาบอกกันว่าที่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเลือกคำว่า Democratic เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันเป็น propaganda ยังไงล่ะครับพอลองคิดภาพตามว่ากลุ่มปฏิวัติเนี่ยปฏิวัติประเทศหนึ่งขึ้นมาแล้วก็นำระบอบคอมมิวนิสต์มาใช้ต้องมีคนจำนวนมากที่สนับสนุนระบอบนี้แต่ก็มีคนจำนวนอีกมากมายเช่นเดียวกันที่ไม่ได้ชอบระบอบนี้นะครับอย่าลืมว่าปฏิวัติเนี่ยมันคือการแย่งชิงอำนาจมาถูกไหมการตั้งชื่อให้มีคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันเลยเป็นเหมือนกับการ propaganda คนเหล่านั้นนะครับผมว่าเฮ้ยประเทศเราเนี่ยจะปกครองเนี่ยไม่ได้เป็นแบบโซเวียตไม่ได้เป็นแบบจีนนะไม่ต้องกลัวแต่ในทางปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยใครจะปกครองแบบไหนเนี่ยนะครับผมก็ต้องมาดูกันอีกทีถูกไหมแต่การตั้งชื่อให้ soft กว่าเนี่ยนะครับผมมันก็อาจจะทำให้คนในประเทศเนี่ยมีความสบายใจมากกว่าและรากศัพท์ของคำว่า democracy เนี่ยนะครับผมมันมาจากคำว่า demos และ kratos นะครับอ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมเพราะมันเป็นภาษากรีกซึ่งเป็นคำที่มีมานมนานแล้วนะครับผมไอ้คำว่า demos เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่า ประชาชนครับทุกคน ส่วนคำว่าเครทอสเนี่ยมันแปลว่าอำนาจหรือว่าการปกครอง รวมกันเนี่ยมันก็คืออำนาจของประชาชนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าทำให้คำมันสวยงามเนี่ยก็คือคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูกันที่ความหมายของคำนี้แบบตื้นๆเลยเนี่ยอำนาจของประชาชน ระบอบคอมมิวนิสต์ฐานอำนาจก็อยู่ที่ประชาชนเหมือนกัน ประชาธิปไตยอย่างที่เรารู้จักกันเนี่ยฐานอำนาจก็เป็นของใครของประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้จัดว่าผิดนะครับผมที่ประเทศคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาจะเอาชื่อว่าประชาธิปไตยหรือว่า democratic เนี่ยเข้าไปใส่ในชื่อเขาเพราะว่าอำนาจมันก็เป็นของประชาชนจริงๆ ตามหลักของคอมมิวนิสต์นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเนื้อหาในวันนี้โอ้โหค่อนข้างจะซีเรียสเลยถูกไหม ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยชอบกันยังไงเนี่ยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมท่านผู้ชม bye bye ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ